สู่ channel
Mi More
วันนี้เราก็จะมาพาทัวร์ Koh Chang กันนะครับผมด้วยงบเท่านี้ ก็คือตอนนี้เรามาทัวร์ด้วยโครงการของรัฐนะครับผมก็คือใช้เป็นเราเที่ยวด้วยกันใช่ไหมมันก็จะมีลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะไม่ว่าจะเป็นโรงแรมเราก็จะเป็นค่าอาหารโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าเราไปที่ไหนกันมาบ้างแล้วก็ใช้ส่วนลดกับโรงแรมไหนหรือว่าที่พักไหนได้บ้างนะครับผมไปดูกันเลยดีกว่าครับผม สวัสดีครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่อ่าวธรรมชาติท่าเรือเฟอร์รี่นะเนี่ยก็กำลังจะมาจ่ายตังค์เลยก็คืออันนี้จะเป็นจุดแรกเลยที่เราจะมาเสียเงินนะครับผมเรามากันสองคนแล้วก็จะเอารถเนี่ยขึ้นเรือเฟอร์รี่ไป Koh Chang กันด้วยเรามาดูกันดีกว่าว่าด่านแรกเนี่ยเราเสียกี่บาท สองคนครับ คนละกี่บาทนะครับ แล้วก็ค่ารถ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท ครับ
เขาตกปลาแหละเมื่อกี้
<laughs> ไม่ใช่ตบเงินเราเนี่ยแหละ คนละแปดสิบบาทนะแล้วก็มีค่ารถหนึ่งร้อยยี่สิบบาท ตั๋วครับ แล้วขับไปเราก็เลี้ยวขวา โอเคครับผมขอบคุณครับ ตอนนี้เราก็มาถึง Koh Chang แล้วนะครับแต่ว่ารถเราเนี่ยอยู่กันหลังสุดเลยก็เดี๋ยวรอให้คนอื่นๆเขาไปกันก่อนเนาะแล้วเดี๋ยวเราก็ลงไปถ่ายวิดีโอให้ดูกันนะครับผมว่าภายใน Koh Chang เนี่ยมีที่ไหนเที่ยวบ้างโอเคครับผมไปเวนารีสอร์ท
เฮ้ยสวย
นี่ ขับรถมาก็จอดตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวลงไปเช็คอินก่อนนะครับ มาถึงแล้วนะครับอันนี้ก็เป็นห้องพักของเราคืนแรก นี่อย่างสวย ห้องใหญ่มากเลย พาทัวร์หน่อย
ห้องน้ำสวยมาก
ไหนไป โอ้
ดูดิ
โคตรใหญ่อ่ะ
ชอบกระจก
<laughs> กระจกใหญ่มาก แล้วก็จะเป็นที่อาบน้ำเปิดได้
สวย อันนี้เปิดได้
ไปดูระเบียงกันหน่อยดีกว่า นี่ครับ
ดีมาก
อันนี้ก็ข้อดีของการขับรถมาก็จะเอาเสื้อมากี่ชุดก็ได้นะ ยังไม่รวมกับที่อยู่ในเป้ด้วย
มีร่มให้ด้วย
ใช่ไหมเราก็มีไม่เป็นไร นี่ห้องโคตรใหญ่อ่ะ
คือปลั๊กเยอะมาก ดีมาก
โอ้ แสงเยอะสวยเลย
สระว่ายน้ำมันอยู่ฝั่งนู้น
อันนี้เราจองมาในแพ็กเกจของไทยเที่ยวไทยปะ
ไม่ใช่ เราเที่ยวด้วยกันค่ะ
<laughs> อ๋อโอเค
แต่ว่าจองผ่าน Agoda เพราะว่าโปรแกรมนี้เขาให้จองผ่าน Agoda แต่ว่าเราจะจ่ายแค่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็เดี๋ยวเขาจะช่วยจ่าย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบ
แล้วถ้าเกิดว่าใครอยากดูวิธีขั้นตอนการใช้งานนะครับผมเราได้สอนมาแล้วก็เดี๋ยวดูได้ที่ข้างบนตรงนี้ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อันนี้เราก็อยู่กันที่ร้าน
ส้มตำอุดร
ส้มตำอุดร มาจากไหนนะ
มาจาก
มาจากอุดร
<laughs>
แล้วก็มากินส้มตำอุดรที่ Koh Chang นะครับผม โอเค แล้วก็มื้อนี้นะครับผมก็ทางนี้ชิงเดี๋ยวขึ้นให้ เดี๋ยวเรามีนัดกันไปเล่น SUP board นะครับผมตอนประมาณสามโมงสี่สิบห้าได้ โอเค เดี๋ยว insert ให้ดูอีกรอบนึงนะครับ ไป แล้ว นี่เซียนแล้ว อืม ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ SUP Station นะครับผม ก็เพิ่งจะเล่นเสร็จเลย เล่นเสร็จเป็นไงบ้าง
ไม่มีแรงพูด <laughs>
SUP board ใช่ไหม
ใช
อื่ม ก็หนึ่งชั่วโมงต่อคนเนี่ยห้าร้อยบาท ถ้าเป็นสองชั่วโมงแปดร้อยบาท อ่า
เห็นตอนแรกอะมันดูเหมือนยาก
อืม อ
แล้วพอ๋เล่นแล้วมันก็ง่าย
อ
ง่ายเสร็จ
อ่าใช่
ก็ยากอีกแล้วเพราะว่าเหนื่อย <chuckles>
ถ้าเกิดว่าใครแข็งแรงเนี่ยมันก็ไม่ยากเท่าไหร่
แล้วก็เขาจะมีแบบให้มีผลไม้ มีน้ำดื่ม
อืม
แล้วก็มีถ่ายรูปให้ด้วยระหว่างที่เล่น
ใช่ ก็คือเขาจะมีเป็นไกด์หรือว่าคนที่คอยสอนเนี่ยไปกับเราด้วยคนหนึ่งนะ โอเคครับผมไปที่อื่นกันต่อเลยดีกว่า มาถึงแล้วครับผมร้านนัวหน้าหม้อนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นร้านอาหารมื้อเย็นของเรานะครับ หัวละสองร้อยห้าสิบเก้าบาท ร้านนี้ก็ร่วมโครงการของเราเที่ยวด้วยกันนะครับ ก็คือสามารถใช้โค้ดของโรงแรมเนี่ยหกร้อยบาทที่เขาให้มา แล้วก็ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับร้านอาหารที่ร่วมโครงการนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าว่าภายในร้านนี้จะมีเมนูอะไรกันบ้างนะครับผมไป เตานี้ต้องเสียเพิ่ม เก้าสิบเก้า บาทนะครับผม ก็คือ สองร้อยห้าสิบเก้า บวกกับ เก้าสิบเก้า บาทด้วย มีแม่ครัวมาตำส้มตำด้วย
จำไม่เป็น
<laughs> เหลือ สี่ร้อยยี่สิบเจ็ด บาท จาก เจ็ดร้อยสิบสอง บาท
พาไปกินข้าวเช้าค่ะ
แพนเค้กที่เราทำเสร็จแล้วอยู่แล้ว
ใช่ แต่ว่าจะกินบราวนี่นม
โอเค อันนี้ก็จะเป็นมื้อเช้าของวันที่สองของเรานะครับ ก็กินมีฝนตกปล่อยๆเนาะอืมก็เดี๋ยวมีแผนดำน้ำพรุ่งนี้ โอเคครับอ่ะกินข้าวก่อนดีกว่า
ถ้าฝนไม่ตก มีท็อปปิ้งเยอะเลย
ถ้าเทียบ เรือบ้านบางเบ้า ตลาดประชารัฐต้องชมบ้านบางเป้า เป้าหรือเบ้าหรือเข้าเนี่ย อันนี้ก็มาถึงจุดที่เราจะ ไปเรือสปีดโบ๊ทแล้วก็ไปเที่ยวดำน้ำเกาะต่างๆนะครับผม อันนี้จองตั๋วผ่านเว็บไปแล้ว ก็จะไม่มีตั๋วเนาะ
ไม่ผ่านเว็บเลย
ผ่านไลน์
ผ่านโทรศัพท์
โอเค
เมื่อเช้า
อ่า
ตอนสิบโมง
ใช่ครับ
แล้วค่ะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่หาดแรกนะครับผมดำน้ำเสร็จกันไปแล้ว คือเขาให้ดำน้ำเนี่ยหาดละสี่สิบนาที ใช่เราจะไปกันสามเกาะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปดู footage กันเนี่ยดีกว่าว่าจะเป็นยังไงบ้าง
ครับนะครับ เหลายาครับ เมื่อกี้เกาะหวายครับ
อันนี้ก็เป็นเกาะที่สองแล้วนะคะที่มา อันนี้มาเล่นน้ำทะเลและไม่ไปดำน้ำเพราะว่าเหนื่อยพักก่อนเมื่อกี้ เดี๋ยวเกาะหน้าเดี๋ยวเราค่อยดำน้ำกัน
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่เกาะที่สามแล้วนะครับผมก็จะเป็นเกาะสุดท้ายแล้วที่เราจะมาดำน้ำกัน นี่เดี๋ยวพาไปดู
ร่วงหนึ่ง
อะไรนะ
ร่วงหนึ่ง
ล่วงหนึ่ง
เดี๋ยวเกาะหน้าเดี๋ยวเราค่อยดำน้ำกัน
<laughs> เอายาดมมาป้ายแล้ว แล้วก็จะมีเบรกด้วยนะครับผม
โอเคถึงแล้วนะครับผมเก็บข้าวของเช็คข้าวของตัวเองให้เรียบร้อยนะครับ
มาถึงแล้วครับผมอันนี้ก็จะเป็นห้องของโรงแรมคืนสุดท้ายของเรานั่นเอง ก็จะเป็นที่เอวารีสอร์ทนะครับนี่มาถ่ายตอนมืดเลยอาจจะเห็นแสงไม่ค่อยเยอะนะ นี
ห้องก็ไม่ได้มีไฟอะไร
่ ใช่ห้องค่อนข้างมืดมากเลย เพราะว่าไฟค่อนข้างน้อยเนี่ย ไฟบนเพดานจะไม่มีเนาะภายในห้องก็จะประมาณนี้ แล้วก็มาดูระเบียงกันหน่อยนะครับ
ระเบียงใหญ่มาก
ใช่ระเบียงใหญ่มากๆมา นี่ โอเค ห้องน้ำก็ใหญ่มากเหมือนกัน
โอเคค่ะ
ได้อยู่แล้วผมก็มีแค่ที่ไดร์เป่าผมแล้วก็ที่ม้วนผมที่เราเพิ่งใช้ไปแล้วเราก็อาบน้ำไปเรียบร้อยโอเคแล้วก็ตอนเย็นเนี่ยเรามีจองเป็นแบบบุฟเฟ่ต์เนาะแล้วเขาก็จะมีส่วนการแสดงด้วยอันนี้เย็นนี้นะผมก็จะเป็นราคาหกเก้าเก้า ซีฟู้ดบุฟเฟ่ก็จะมีการแสดงด้วย อาหารทะเล อันนี้ก็จะเป็นโรงแรมที่เราพักกันนะครับผมแต่ว่าไอ้ส่วนกลางเนี่ยมันจะอยู่ฝั่งนี้ ซึ่งที่เรานอนกันจริงๆอ่ะมันจะอยู่ข้างหลังนะครับที่ผมแพนไปให้ดูตอนแรกมันก็จะต้องใช้ระยะเวลาการเดินนิดนึงนะแต่เขาก็มีรถกอล์ฟมาให้แหละ แต่ปกติแล้วมันก็บางทีมันก็ไม่มีให้วิ่งเนาะโอเคเดี๋ยวขอตัวไปกินข้าวก่อนแล้วกัน อันนี้ก็จะเป็นโซนกินข้าวมื้อเช้านะครับผมก็จะมี นี่ เกือบไม่ได้ค้างที่นี่แล้ว นี่ก็เป็นโรงแรมที่เราพักที่อีกฝั่งหนึ่งนะ
สวัสดีค่ะ อันนี้ก็จะเป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราอยู่ที่นี่
ตาเหลือก
<laughs> เต็มจอเลยนะ ถ้าคนอื่นดู นี่วันนี้มาในธีมม้าลายนะคะ
ลด สี่สิบเปอร์เซ็นต์ จากประมาณ สองพัน บาทได้เนาะ นี่โอเคครับผม เป็นไงกันบ้างครับ <laughs> นี่ชุดเดิมเลยก็คือเราไปเที่ยวมาเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมอ่าตอนนี้เราก็จะมาสรุปให้ฟังกันดีกว่าว่าตอนเราไปเที่ยว Koh Chang กันเนี่ยสามวันสองคืนเนาะ
สนุกดียกเว้นตอนกลับ
เพราะว่าตอนไปเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรก็คือไปจ่ายตั๋วแล้วก็ขึ้นเรือเอารถขึ้นแล้วก็ไปได้เลยใช่ไหมแต่ว่าตอนกลับเนี่ยทำไมถึงต้องยกเว้น
happy มาก ต่อคิวยาวมาก หนึ่งกิโลเหมือน สองร้อยกิโล
เพราะว่ามันต่อคิวนานมากจริงๆ ก็คือระยะทางไม่ใช่ปัญหาเรื่องเวลานี่แหละ คือมีคนกลับอะเยอะ แล้วก็จำนวนเรือที่วิ่งเนี่ยไม่พอ อ่า แล้วเราถามคนชาวบ้านแถวนั้นแล้วเขาบอกว่าก็เป็นอย่างนี้ทุกครั้งเลยนะมือแบบทุกอาทิตย์เลย เราไปรอคิวเนี่ยประมาณสองชั่วโมงได้ รอเอารถขึ้นเรือเนี่ยแหละครับผมก็คือ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากจะรอนานแบบเราเนี่ย แนะนำให้มาแต่เช้าเลย อืม มาดูว่าไฟเนี่ยที่เรือเขา
ไป
<laughs> ไม่ใช่เครื่องบิน
ไม่ใช่
ก็คือเรือเนี่ยออกเร็วสุดเนี่ยกี่โมงก็แนะนำให้ไปประมาณแถวแถวช่วงเวลานั้นดีกว่า
อ่าแต่ว่าต้องบอกก่อนว่าของเราที่มาขึ้นเป็นท่าเรือเฟอร์รี่
อ่าใช่
ไม่ใช่ อ่าเซ็นเตอร์พอยต์มันจะมีอีกท่าเรือหนึ่งซึ่งอันนั้นเราไม่รู้ว่ามันจะติดแบบนี้หรือเปล่า
อ่า อืม
เออแต่อันนี้เป็นอะไรนะท่าเรือเฟอร์รี่
ใช่ที่กำลังไปอ่าวธรรมชาตินะครับผม อ่า แล้วถ้าเกิดว่าใครเนี่ยออกมาจาก Koh Chang แล้วก็กำลังจะเข้ากรุงเทพเนี่ยเขาก็แนะนำให้มาท่านี้ เพราะว่าจะใกล้กว่า เป็นไงกันบ้างครับผมกับการเที่ยว Koh Chang สามวันสองคืนของเรา ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดคลิป หรือว่าสาระดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ให้พวกเราด้วยนะครับผมวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย